วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทพีรวิทย์ดวงแก้วสิบตำรวจโทชวันวิทย์อินตะวิชาและสิบตำรวจโทกิติพงษ์พรหมเจียมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงและขว้างระเบิดโจมตีฐานปฏิบัติการชุดหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส สามสิบสอง สุไหงปาดีเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสามนายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้